ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหมวดผลไม้นะคะ วันนี้ครูปูนะคะจะมีผลไม้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดีกว่าค่ะ คำว่าผลไม้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ คือ fruit พูดพร้อมกันค่ะ fruit แปลว่า ผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปผลไม้ ชิ้นแรกเลยค่ะ ค่ะ เราไปผลไม้ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ อะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยนะคะ ภาษาอังกฤษคือ banana พูดพร้อมกันค่ะ banana แปลว่า กล้วยค่ะ กล้วยนะคะ เปลือกของกล้วยนะคะ เมื่อสุกดีแล้วนะคะ จะมีเปลือกสีเหลืองนั่นเองค่ะ ใครชอบทานกล้วยบ้างคะ กล้วยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปภาพต่อไปค่ะ ตึ้ง เห็นไหมคะ ภาพต่อไปค่ะ เก่งมากค่ะ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวภาษาอังกฤษคือ coconut พูดพร้อมกันค่ะ coconut แปลว่า มะพร้าว ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ค่ะ ผลไม้ชิ้นนี้คืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ องุ่นนั่นเอง องุ่นนะคะ ภาษาอังกฤษคือ grape อีกครั้งค่ะ grape ค่ะ องุ่นนะคะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ นักเรียนทานกันเป็นไหมเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเราไปผลไม้ ชิ้นต่อไปค่ะ ค่ะ ผลไม้ชิ้นนี้อะไรคะ เก่งมากค่ะ สับปะรดนะคะ สับปะรดภาษาอังกฤษนะคะว่า pineapple พูดพร้อมกันค่ะ pineapple แปลว่า สับปะรดค่ะ ใครทานสับปะรดเป็นบ้าง ยกมือเลยค่ะ โอ้เก่งมากเลยทานสับปะรดเป็นด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนภาษาอังกฤษคือ durian พูดพร้อมกันค่ะ durian ค่ะ แปลว่า ทุเรียนนั่นเองค่ะ ทุเรียน ใครทานทุเรียนเป็นบ้างเอ่ย ยกมือค่ะ ของโปรดเลย นะคะ เก่งมากค่ะ เอาละนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ อะไรคะ เก่งมากค่ะ ส้มนะคะ ส้มภาษาอังกฤษคือ orange พูดพร้อมกันค่ะ orange แปลว่า ส้มค่ะ ทานส้มกันเป็นไหมคะ ส้มทานเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะที่นักเรียนทานผลไม้นะคะ เราไปภาพต่อไปค่ะ ค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ แตงโมนะคะ แตงโมภาษาอังกฤษคือ watermelon พูดพร้อมกันค่ะ watermelon แปลว่า แตงโมค่ะ แตงโมนะคะ มีเนื้อสีแดง เปลือกสีเขียวนะคะ แตงโมมีรสชาติที่หวานมากเลยค่ะ ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ ทานแล้วสดชื่นค่ะ เราไปภาพกันต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ มะม่วงค่ะ มะม่วงภาษาอังกฤษคือ mango พูดพร้อมกันค่ะ mango แปลว่า มะม่วงค่ะ มะม่วงมีทั้งมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงมันนะคะ แต่ถ้ามีผลสีเหลืองมันจะสุกแล้ว จะเป็นมะม่วงสุกซึ่งมีรสหวานทานกับข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากเลยค่ะ เราไปกันต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ใครทราบบ้าง ภาพนี้คืออะไร เก่งมากค่ะมะละกอนั่นเองค่ะ มะละกอนะคะภาษาอังกฤษคือ papaya พูดพร้อมกันค่ะ papaya ค่ะแปลว่า มะละกอค่ะมะละกอมีประโยชน์มากมายเลยนะคะในช่วงของช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ผลไม้ชิ้นสุดท้ายค่ะอะไรคะ เก่งมากค่ะแอปเปิลค่ะแอปเปิลภาษาอังกฤษนะคะ apple พูดพร้อมกันค่ะ apple แปลว่าแอปเปิลค่ะแอปเปิลนะคะมีเปลือกสีแดงนะคะเปลือกสีเขียวก็มีเหมือนกันค่ะมีประโยชน์เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆผลไม้ที่คุณครูปูนำมาวันนี้ ใครทานหมดทุกอย่างบ้างที่คุณครูปูนำมาเลยยกมือค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนทานผลไม้เยอะๆนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะช่วงนี้นะคะต้องทานผลไม้อาหารที่มีประโยชน์ค่ะเพื่อต้านโควิดนั่นเองค่ะ นักเรียนฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะคะเปิดไปเปิดมาค่ะแล้วนักเรียนก็ต้องฝึกพูดด้วยนะคะและนักเรียนก็จะเก่งกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย